มา
เอาให้คอมพังก็วันนี้แหละอีปิ้ง
เดี๋ยวนี้ เฮ้ยมีคนเอามาเปิดแล้ว
ดีดมามาดีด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 
โอ้ย ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บ แมนกวางนะคะทุกคนตัวโกงเกินอะ <laughs> ตัวโกงเกินอะว้าว อุ้ยเฮเลนหนูมึงเจอเฮเลน
ท้านะ เฮเลวองกูจะว่า
เฮเลนหว่อง
มีโอ้ยกูนี่ปาร์คเฮเลนแต่มาสู้อะไรอีเฮเลนบองกูจะว่า
<laughs> คนจีนเนี่ย
คิมจีซูคิมเจนี่ คิมโรเซ่คิมลิซ่า เอากูเล่นแพ้แล้วกูตกเลยเฮ้ยอีนั่นมันเอานั้นมาแล้วอุ้ยเล่นอันนี้ดีกว่า
เฮ้ยกูเกือบลืมเปลี่ยนตัวอีห่า สนับสนุนให้ทุกคนเอานั่งนานหรือฮิวไวไปนะคะ
กูตอนกูเอานั่งนานไปก็ไม่ได้นั่งเลยกูจะว่า
กูเอาฮิวไวมาทุกตาค่ะเพราะว่า รู้สึกเสียเวลากับการหิวมาก
พอเหี่ยวไปไปกูได้นั่งแล้วก็ตายหาอย่างรวดเร็ว
<laughs>
กลางแมป
หลุมอยู่นี่
อุ้ยกูเล่นไฟ
หลุมอะไรใต้ดินอยู่นี่
เล่นไฟวิวครั้งแรกมาดูกันนะคะจะรอดไหมโอ้ยเกอิชา
กระเรมาโช
เออเลอร์ช็อก
โอ้ยเกือบโดน เครื่องไข่อ่ะ
ใต้ดินอยู่โบสถ์น้อยอย่ามานะคะ หุย skin ถักเปีย skin คุณแม่วัยใส
กูลากใส่เพื่อน
ทรงผมคุณแม่วัยใสค่ะ
เย้กูรอดแล้ว กูลากใส่เพื่อนเลย
<laughs> โคตรเลวเลย มึงก็มันเป็นคนพกไทยอ่ะ
กูช่วย
อุ๊ยต้นเรือมันไม่ตายง่ายๆหรอกเชื่อเขา
เหรอ
มันเป็นต้นเรือเลยนะนาฬิกามัน ไม่ตายง่าย
ดีนะเราเป็นหัวเรือ
จริงนาฬิกามัน
ดีนะเราเป็นปลายเรือ
นี่
อ่ะ
กูเป็นท้องเรือค่ะกูอู้
<laughs> กูเป็นกลางเรือ
หดขยายได้อยู่ในน้ำอ่ะ ดีแล้วที่ลากใส่มัน ตู้ต่อไปคงจะอนาถกว่า จะว่า
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
เขาอยู่เขาคือแบบวะ เยอะค่ะ
บุ๋มไปไหน
อุ๊ยมันกลัวไหมมันกลัวไหม
เน็ตกา
เฮ้ยบุ๋มมึงเห็นตรงเก้าอี้ไหมมันแดงแดง
กำลังเชื่อม ต่อกับเซิร์ฟเวอร์
<laughs> เชื่อมต่ออะไรของ
กำลังเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์
ฉันไปกันหนึ่งค่ะฉันจะไปหาเปิดเครื่องใหม่
ดีนะ ฉันจะรอวันที่ฉันกลับไปเล่นปอกแปก <laughs> จะบอก
รอวันปาฏิหาริย์จะมา
รู้สึกเหมือนแพ้เซรั่มเลยอะ
ไปเรื่อยอ่ะ
คันง่ายอยู่ จริงพูดจริงมันคันหน้ามากกูต้องใช้เซรั่มนาราหรือเปล่า
เซรั่มนารา
มึงกูคันหน้า
มันไม่เอาโอ๊ยมันเอาอยู่
งงค่ะปล่อย fake news มีโทษนะคะ
เพราะอะไร โอ้ยไม่ได้ fake news แค่คาดไม่ถึง
เข็มขัดสั้น
ไม่น้ำหนักเกิน
งง
มันแค่กลัวไหม
และอีหนังนี่
มึงโดนกูแน่อีพวกกลัวไม้โดนแน่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่แหละ
โบมึงเล่นในอันนี้กูอะเกรดมึงจะลดไวขึ้นไหม
ส่งนี้ไปละ ไอ้
มันยืน
อยู่ไหนอ่ะ
มันเดินแล้วโอ้ยมันเดินแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มัน โอเค มันเลยโอ้ย
อยู่ในไม้อยู่ในไม้อยู่ใน อ๋อ
อ้าว
เฮ้ย
ไม่รู้
<laughs> บุมรอจุดกูจะไปเตรียมประตูโอ้ย
จุดไม่ได้
จุดเลย
จุด
เอา
อ้าวไม่จุด
เมื่อกี้พับไม้ได้ก็จูดค่ะน้อง
ฉัน สมาธิสั้น กูตกใจอยู่ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
อืม
อีต้นเรือเรือมาจุดเลยจบ <laughs> จบ อีกาแดกหัวต้นเรือแล้ววะ
วิ่งตามตูดมาแล้วเนี่ย จุดเลย
จุดเลยละกัน
ตายแน่วุ๊บ เปิดประตูไหนเหรอ
ประตูบ้านน้อยค่ะใกล้เสร็จละ
โอเค
แล้วมึงไม่เอาไปไปเอาแมลงไปช่วยเพื่อนอะเฮ้ยมันมา
อืม
กูคิดแล้วกูคิดไปแล้วอยู่ในการคำนวณ
จะเสร็จแล้วอะ
<laughs>
มันจะเสร็จแล้วอะประตูอะถ้ามันเหยียบกล่องปุ๊บกูเข้าเลยนะคะ
เขาชาร์จ เพื่อนมีไทยอยู่ถ้ามันจะช่วยนะ
อ้าว
เอ้ยเก้าเก้าแล้วเก้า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 เอ้ยที่ไหนมันเอาอะไรมาเนี่ย ใครดีดตัวไปไหน เก้าเก้าแล้วผม ไปไหน มาเปิดประตูให้กูคานออกไงเนี่ย
เปิดกล่อง
ระวังตายนะนี่สโลว์ <laughs> อุ้ยสกุชชี่
สกุชี่
ฮิวได้เท่าไหร่อ่ะฮิวได้เท่าไหร่
ประตูได้เก้าสิบเก้า
หมายถึงฮิวอ่ะได้เท่าไหร่
อ๋อฮิวได้ห้าสิบสี่ไง
เกิดนะ
ดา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 
ลุกลุกลุก
อุ้ยจะหลุด
มันหลุดนะเนี่ย
ดาดา
อ๋อยคอมพังก็วันนี้แหละอีปิ้ง
เฮ้ยมีคนเอามาเปิดแล้ว
ดีดมามาดีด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 
โอ้ย
ไอ้กูดีทาง
อีควาย อีสัส
อะไรวะนี่มันเกิดอะไรขึ้น
อ๋ออันนั้นไม่ใช่ตัวกูอันนั้นตัว
อีบู
อ๋อ
มึง
ตาย
อีสัส ถ้าร่างเงามึงไม่หายนะกูตาย
จะว่า
โอ้มึงจำอีชื่อเวียดนามคนนี้ได้ไหม
คุ้นๆนะ
ตอนนั้นมาเล่นลูก้าโดนเทอร์เรอร์ช็อคโอ้ยกูเชื่อว่าตานี้มัน ไม่เจอแล้วมันจะจึงอ๋อไม่กินค่ะดิฉันจะกินสลัดเนาะ มาเล่นลูก้าจริงด้วย ว่าของโปรดดิฉันเลยเอาให้กินเอออร่อยอะ
ทุกคนมีอันนั้นหมดเลยยกเว้นกู
มาดูกันนะคะว่าอีนี่ตานี้มันจะเล่นดีไหมคนเราต้องไม่ตัดสินคนจากการเล่นตาเดียว
กูตัดสิน
แต่ว่าตาที่สองเนี่ยไม่ควรแล้วนะคะ
กูเกิดกลางแมปอีกแล้ว
เฮ้ยกูมาก่อน คุย จริงๆ
โอ้ยอีเอโดนคนแรก
แม่งแย่งเครื่องกู
โอ้ย ไม่ชอบอีเอเลยวะ
เออแอนจักรพงษ์เนี่ย แล้วมึงลากมาใส่เครื่องกู
กูยังไม่ได้ลากไปเลย
วันมาเอง มันหลงมึงไว้ไวเนาะ
เดี๋ยวเราช่วย
ตีซะเออเลิศ เลิศ
อีลูก้าปั่นแตกเลย
มันมีสักโอ้ย โอ้ยกูหลบบิงได้กูตึง
กูจะว่า กูอยากกลับไปเล่นตัวปั่นแล้ว
โอ้แมวสองตัว หลบยังไงให้ทัน ไว้กลับไปเหยียบกล่องกูแล้วไม่มีอะไรเล่นแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
วิ่ง
ไอ้ไอ้ไอ้ ฮิ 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 เอาแมวดันมันออกไปเลยเอ้ยเอาแมลงดันมันออกไปค่ะ มึงก็ต้องเอาตัวมึงเข้ามาใกล้ๆด้วยนะ
แล้วกูต้องวิ่งไป
มันไปแล้วช่วยเร็ว
ช่วย
เฮ้ย
กูไม่ช่วยละ
เฮ้ย หลุมอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้มึงอยู่ไหนก่อน
กูอยู่ในโบสถ์เล็กไอ้พูดโหลหลุมอยู่ในโบสถ์เล็ก
ห้องวีป๊อป
เออนั่นแหละ โอ้ขอบคุณนะ
กูจะว่าทุกอย่าง
เต็มเลย กูลากใส่ไข่ปะเนี่ยอ๋อไม่มีเด้อว้ายมี
มันแรงดี อ่าแล้วกูจะวิ่งไปตรงกลางวะดิ
โอ้ my gosh เหยียบซะเออกูไม่มีอะไรเล่นแล้วค่ะกลายเป็นตัวเปล่าๆและแบบนี้ไม่มี landing ให้กูเล่นด้วยนะ
ห้องวี จะบอก
<laughs> จะให้กูไปเล่นห้องวีจริงๆเหรอโอ้ยแมวยังจะเลี้ยวมาโดนกูอีก กูอยู่สุสานเลยเนี่ยโอ้มาเล่นไกลมากแล้วมันไม่ปั่นเหรอทำไมมันมาวิ่งเล่น
มันเป็นอะไร
มาวิ่งหากูก็เต็มเลย เมื่อไหร่จะเตรียมเครื่อง
เอ้า กูนึกว่ามันปั่น
อีสัตว์ไม่ปั่นจ้ามาลุมมาพับไม้เล่นไม้แทนกูด้วยขอบคุณนะแล้วกูเล่นไม้ไหน อ๋อนี่ไงมันยังไม่พังอีเหี้ยถ้าพังนะกูจะไม่มีอะไรเล่น แล้วพี่ไม่ช่วยหนูล่ะ ขอบคุณค่ะ บิง กี่เปอร์เซ็นต์เร็ว
เจ็ดสิบ
ๆโอ้กูแตก หยุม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 
โอ้ จุดเลยได้ไหมอ่ะ
วาย
จุดเลยนะ
เฮ้ยเออเออเออทันอยู่ดอกน่ากลัวมาก เฮ้ยมันยังส่งนกมาให้กูก่อนกูตาย
กูอยู่เร็ว
กูเผลอลากมาประตูมึง
ใจร่างมาเลยเอา กูน่าจะเปิดทันอยู่ เอา
ว้าขอบคุณนะ
แต่ว่า
ขอบคุณนะอาริกาโตคุไต
อินฟูสกายฟูสกินฟูสเซสฟูสฟูสไฟฟูสเฟสแล้วก็
ก็ชอบกันไหมเออถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะคะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็พอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะจุ๊บๆบ๊ายบายเจอกันค่ะโกโก้โกโก้กะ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 